M Showbiz.
สนับสนุนโดย ASUS สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมเฮนรี่ทรานนะครับ เราพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ในเวลาดีๆ ตลอด สามสิบ นาทีแห่งความบันเทิงที่ผมจะพาท่านท่องไปในโลกภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลัง กับห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ในช่วงของ Box Office ต่อกันด้วยตัวอย่างใหม่ๆ ในช่วง Coming Attractions แล้วตามมาด้วยการเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังในช่วง Movie Tricks และผ่อนคลายกันด้วย Music Video ในช่วง Good Song จากภาพยนตร์ในกระแส แล้วก็บางครั้งบางคราวเราก็จะมีตัวอย่างในโลก Home Entertainment มาฝากกัน และปิดท้ายด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ แรงบันดาลใจซึ่งเราสร้างผ่านคำคมวลีเด็ด ที่เราหยิบยืมมาจากภาพยนตร์ในกระแสเช่นกันในช่วง Best Quote นั่นเองนะครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดรายการด้วยห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดกันได้แล้วครับ ช่วง Box Office
เริ่มกันที่อันดับ ห้า นะครับ ตกลงมาจากอันดับ สี่ กับภาพยนตร์ Animation เรื่อง Planes ครับ เรื่องของเครื่องบินพ่นยาฆ่าแมลงที่เป็นโรคกลัวความสูง แต่อยากจะเข้าร่วมในการแข่งขันการบินครั้งสำคัญทำรายได้ไป แปดล้านห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญครับ อันดับ สี่ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่ครับ กับ The World's End ภาพยนตร์ตลกจากประเทศอังกฤษครับ เรื่องของเพื่อน ห้า คนที่กลับมาเจอกันอีกครั้ง และกะจะสนุกสุดเหวี่ยงกันด้วยการเมาเต็มที่ในบาร์ สิบสอง แห่ง แต่แล้วพวกเขาก็ต้องกลายเป็นฮีโร่ที่จะต้องปกป้องโลกเอาไว้ เปิดตัวด้วยรายได้ แปดล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพัน เหรียญครับ อันดับ สาม เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่นะครับ นั่นคือ The Mortal Instruments City of Bones ครับ เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากวรรณกรรมสำหรับวัยรุ่น เรื่องของเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาที่แม่ของเธอถูกสัตว์ร้ายเอาตัวไปทำให้เธอค้นพบความจริงเกี่ยวกับสายเลือดของตัวเอง และชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาล เปิดตัวด้วยรายได้ เก้าล้านสามแสนเหรียญครับ อันดับที่ สอง ยังคงที่นะครับกับภาพยนตร์ตลกเรื่อง We Are the Millers ครับเรื่องของพ่อค้ายาเสพติดที่สร้างครอบครัวปลอมๆขึ้นมา เพื่อขนกัญชาล็อตใหญ่เข้ามาในอเมริกานำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ อนิสตันทำรายได้ไปอีก สิบสามล้านห้าแสนเหรียญครับ และภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับที่ หนึ่ง ก็คงที่จากสุดสัปดาห์ก่อนนะครับนั่นคือ Lee Daniels The Butler ครับเรื่องราวของเซซิล สเกนส์ที่ทำหน้าที่เป็นบัตเลอร์ในทำเนียบขาว รับใช้ประธานาธิบดีมาถึง แปด คนนำแสดงโดย Forest Whitaker และ Oprah Winfrey ทำรายได้เพิ่มอีก สิบเจ็ดล้านหนึ่งหมื่นแปดพัน เหรียญครับ ทั้งหมดนี้คือ ห้า อันดับหนังทำเงินในอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
นั่นเป็นห้าอันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดทุกสัปดาห์นะครับ ข้อมูลดีๆ แบบนี้ติดตามกับผมเฮนรี่ทรานได้ในรายการ M Showbiz ครับ ตอนนี้มาถึงเรื่องราวของตัวอย่างกันดีกว่านะครับ จากตัวอย่างตัวแรกที่เราเคยนำเสนอไปกับภาพยนตร์เรื่อง Gravity มรุตยูแรงโน้มถ่วงผลงานของอัลฟอนโซ โครอนผู้กำกับ Harry Potter กับนักโทษแห่งแอสคาบานที่นำเอา ซานดราบูล็อกและจอร์จคลูนีมาประกบคู่กันในภาพยนตร์มฤตยูห้วงอวกาศที่น่ากลัวมากนะครับ มีการทำตัวอย่างออกมาถึง สาม คอนเซปต์ด้วยกัน เราได้นำเสนอคอนเซปต์ที่ หนึ่ง แล้ว ซึ่งเป็นเนื้อหาสาระที่จะต่อเนื่องด้วยคอนเซปต์ที่ สอง ที่วันนี้เราจะนำเสนอเชิญชมตัวอย่างได้แล้วครับ ช่วง Coming Attraction
Explorer, do you do you copy? Houston, do you copy? Houston, this is Mission Specialist Ryan Stone. I am off structure and I'm drifting. Do you copy? Anyone? Anybody? Do you copy? Please copy.
ครั้งแรกที่โลกจะได้รู้ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงอยากเป็นเพียงแค่สามัญชน
Where would you like supper, Your Royal Highness?
I don't want anything. Everyone can go home.
นาโอมิ วัตต์เป็นไดอาน่าในภาพยนตร์ตีแผ่ชีวิตรักแสนเศร้าของเจ้าหญิงที่คนทั้งโลกไม่เคยลืม มงคลเมเจอร์ เตรียมนำไดอาน่าภาพยนตร์ที่คนทั้งโลกรอคอย เข้าฉายในประเทศไทยในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันสิบสาม ซึ่งถือเป็นบทบาทสำคัญที่จะทำให้นาโอมิวัตได้รับการจับตามอง ว่านี่คือบทที่เวทีออสการ์จะต้องให้โอกาสเธอ หนังเรื่องนี้ได้โอลิเวอร์ เฮิร์ชบิเกลผู้กำกับผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จากภาพยนตร์เรื่อง Downfall มารับหน้าที่กำกับ จากบทหนังของสตีเฟน เจฟฟรีย์จับเอาเรื่องราวความสัมพันธ์ของเจ้าหญิงไดอาน่าอย่างลับๆ กับนายแพทย์ฮัสนัทคาน รับบทโดย นาวีนแอนดรูจาก Lost ช่วงสองปีสุดท้ายในชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าก่อนสิ้นพระชนม์ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ทั้งคู่พบกันในโรงพยาบาลที่เจ้าหญิงไดอาน่าไปเยี่ยมเพื่อนที่ผ่าตัดหัวใจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และพยายามปกปิดความสัมพันธ์ไม่ให้เป็นข่าว แต่แล้วก็ถูกสื่อมวลชนตามไปขุดคุ้ยจนได้ ในช่วงเวลาเดียวกัน เจ้าหญิงไดอาน่าก็ทรงทุ่มเทเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตให้แก่งานการกุศลต่างๆด้วย
It's still possible you might be queen one day.
I want to help people.
จึงกลายเป็นงานหนักของนักแสดงชาวอังกฤษอย่างนาโอมิวัตผู้ได้รับเกียรติในการรับบทเจ้าหญิงผู้เป็นที่รักอย่างไดอาน่า บทบาทที่อาจจะทำให้เธอได้เข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นครั้งที่สาม หรือจะเป็นบทบาทครั้งสำคัญที่จะทำให้เธอคว้ารางวัลออสการ์มาครองได้ ท่ามกลางความคาดหวังของผู้ชมนับล้าน นาโอมิจึงต้องพยายามในการเตรียมตัวเพื่อรับบทนี้อย่างสุดความสามารถ จนได้ผลลัพธ์ที่ออกมาช็อกทุกสายตาในที่สุด
พักชมโฆษณาสักครู่ครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกับภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญไทยและ Hollywood สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ
M Showbiz.
Warner Brothers Pictures และ New Line Cinema ชวนคุณมาร่วมสัมผัสความสยองครั้งใหม่ จากแฟ้มคดีลับของคนเรียกผีตระกูลวอร์เรน ผู้เปิดโปงความลับสุดสะพรึง วิญญาณชั่วร้ายกำลังจะออกมา มันจะเข้ามาสัมผัสข้างๆกายคุณ สิงสู่ด้วยความอาฆาตพยาบาทจนตาย ผลงานสยองระทึกจอจากผู้กำกับซอ คอนเจริง คนเรียกผี พาคนมาดู อย่าดูคนเดียว วันนี้สยองในโรงภาพยนตร์
Ladies Day พิเศษสำหรับคุณผู้หญิงลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จันทร์ถึงศุกร์ตลอดเดือนกันยายนนี้ที่ Hot Pot และไดโดมอนทุกสาขา
twentieth Century Fox เปิดโลกแห่งการผจญภัย ในมหากาพย์ภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์เมื่อโลกถูกจอมมารคุกคาม วีรบุรุษเพอร์ซี่แจ็กสันจะกลับมากอบกู้โลกอีกครั้งเพอร์ซี่แจ็กสันกับอาถรรพ์ทะเลปีศาจ สิบห้า สิงหาคมนี้ในระบบสามมิติและในโรงภาพยนตร์ Advice เชิญคุณร่วมกิจกรรมหนังสั้นชิงเงินแสนร่วมสนุกง่ายๆ ขอ สาม คำ Advice Smartphone เพอร์ซี่แจ็กสันกับอาถรรพ์ทะเลปีศาจให้มีส่วนร่วมในผลงานและโดนใจความยาวไม่เกิน สิบ นาที วันนี้ถึง ยี่สิบ กันยายนศกนี้ติดตามกติกาและรายละเอียดที่ Facebook Advice Club หรือสายด่วน หนึ่งหกศูนย์สอง Advice แหล่งรวมไอทีราคาถูกใจ
M Showbiz.
ผู้ชมกำลังชมรายการ M Showbiz สารพันบันเทิงเพื่อคนคอหนังกับผมริทรานกันอยู่ และนี่เป็นช่วง Movie Tricks การเจาะลึกเบื้องหลังหนังดังเป็นประจำนะครับ มาสู่ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญสยองขวัญซึ่งอิงจากเรื่องจริงเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์แนว Hollywood ที่ทำเงินมากมายมหาศาลทั่วโลก แล้วทุกคนต่างยอมรับว่าเป็นหนังผีที่น่ากลัวที่สุดในรอบ สิบ ปีผลงานของผู้กำกับ Saw และ Insidious เขาคือเจมส์แวนที่นำเอาแฟ้มคดีลับวอร์เรนหรือว่าเป็นชื่อนามสกุลของสามีภรรยาเอ็ดและลอเรนวอร์เรนคนเรียกผีสามีภรรยาที่มีความสามารถพิเศษนะครับ หนังเรื่องนี้มีเรื่องราวที่จะเล่าขานกันมากมายถึงวิธีการสร้างหนังเรื่องนี้บรรยากาศในการสร้างให้หนังเรื่องนี้น่ากลัวขนาดไหนมุมมองของนักแสดงมุมมองของผู้กำกับและผู้เขียนบทเรามีมาฝากกันในภาพยนตร์เรื่อง The Conjuring คนเรียกผีณบัดนี้ครับ ช่วง Movie Tricks